สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอา พระ สมเด็จวัดระฆังเป็นพระในยุคกลางนะครับ บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิ์ วรรณะท่านนี้จะออก สีงาช้าง แตกแตกลายงาเลยนะครับองค์นี้เพื่อนๆ แตกลายงา สีงาช้างเลยนะครับ เนื่องจากพ่อใหญ่มหาได้รับปากจาก คลิปก่อนหน้านี้ว่า เพื่อน เอฟ ซี ถามมา พ่อใหญ่มหาคิด ยังไงเรื่องราวเกิดขึ้นที่ปากช่องที่เป็นข่าวดัง ในฐานะที่บวชเราเรียนมา พ่อใหญ่มหาก็นั่นแหละครับ ก็ จะต่อเลยว่า เราไป โทษท่านฝ่ายเดียวก็ไม่ได้นะครับต้องญาติโยมนะครับ แล้วก็ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ พระบางท่านก็ นับญาติถือโยมเฉพาะคนที่ร่ำรวย มียศมีศักดิ์ <laughs> ไม่นับญาติไม่นับโยมกับคนที่ไม่มียศไม่มีศักดิ์อันนี้ก็มีนะเป็นเรื่องจริง ก็ว่ากันไปนะครับ แต่นั่นแหละครับเมื่อ เมื่อเงินมา ถ้าจิตใจ ไม่เป็นของแท้นะครับเพื่อนๆโยมก็ไม่ผิดหรอกครับเพราะว่าเขาก็ คิดว่าท่านบรรลุแล้วปฏิบัติดีแล้ว สมควรแล้ว สุปฏิปันโนนะครับ ทายกทายิกาก็ถวายนะครับก็พรั่งพรู แล้วก็พรั่งพรูมา มั่งคั่งไปด้วยลาภ ยศสักการะก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละครับว่าพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมองในสายตา คฤหัสถ์ญาติโยมเรา แต่ถ้าหากว่าเป็นของปลอม ของไม่จริง ก็จะเป็นเรื่องเป็นราวดังเกิดขึ้น ถ้าเป็นของจริงนะเพื่อนๆก็ไม่เป็นไร ดังนั้นพ่อใหญ่มหาก็จะตอบเพื่อน เอฟ ซี ว่า อยู่ที่ใจเรานะครับ เราทำไร่ทำนาทำสวนขับรถส่งของขายกาแฟกาแฟทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆทำสวน อยู่ที่บ้านเรานะเพื่อนๆครับเรา เราไม่ต้องไป สร้างการที่ถวายเงินเป็นเป็นล้านสิบล้านห้าสิบล้านร้อยล้านสร้าง สร้างวัดเป็นพันล้านสร้างโบสถ์เป็นสิบล้านสร้างศาลาการประเรียนสร้างนู่นสร้างนี่แข่งขันกัน พระท่านก็เป็นเพียงแค่ ทัพพีที่อยู่ในหม้อแกงนะ คือ ไม่ได้ พาญาติโยมเข้าถึงแก่นธรรม นี่คือสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน จึงมีน้อยน้อยคนที่รู้ รู้ลึก และก็ปฏิบัติ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเพื่อนๆ จึงไม่แปลกว่า คฤหัสถ์ญาติโยมหลายท่านที่ท่านเข้าถึงธรรม ที่ท่านพูดแก่นธรรมได้ลึกซึ้ง เราก็ มองว่า นี่คือความจริง ธรรมะเนี่ย มีอยู่ทุกที่ การที่เรารู้ รู้จิตว่าเราต้องการอะไรนี่คือรู้ธรรมะนะครับเพื่อนๆ พุทธเจ้าเราท่านตรัสรู้ธรรมะนั่นคือท่านตรัสรู้ จิต ขณะจิตจิตเจตสิกรูป ขันธ์ของท่านขันธ์ห้าในร่างกายเราเนี่ยเรียกว่าธรรม เราไม่มีเงิน ถวายพระ ทำผ้าป่าทำกฐินสร้างโบสถ์สร้างวิหาร การที่ทำไปเช่นนั้นน่ะไม่ได้รู้ธรรมะ เพียงแค่ว่ารู้ว่าตัวเองได้ถวายเงิน แล้วก็มีความสุขประกาศชื่อออกสื่อ มีความสุขแล้วก็เข้าใจผิดคิดว่านั่นคือบุญ แล้ว พระคนที่รับไป ก็ไปเป็นดังที่ พวกเรารู้ตามสื่อ ไม่ใช่ว่าเรื่องไม่เคยเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นมาหลายหลายเหตุการณ์ ในอดีต ที่เป็นแบบนี้ แล้วก็มาเห็น ที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ แล้วก็ก็จะมีต่อไปในอนาคตถ้าหากว่า คฤหัสถ์ญาติโยม เศรษฐีคหบดีทั้งหลายที่เข้าใจผิด คิดว่าเงินเนี่ย คือ ทำบุญแล้วได้บุญ คิดว่าไม่ต้องทำอะไรถวายเงินจบแล้วก็ได้บุญ อันที่จริงนี่คือนรกเลยนะเพื่อนๆถวายพระสิบล้านเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นคือนรกตกนรกเลยนะ คือไม่รู้แม้กระทั่งว่าการทำจิตของตนให้ให้เป็นธรรมะเนี่ยทำยังไง นะครับ เรา มองเห็น พระพุทธองค์ก็ทรงบอกนะครับนี่ว่า เปรียบเสมือนเป็นเป็นมูล เปรียบเสมือนเป็นมูลเลยนะเพื่อนๆ พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย นั่งอยู่บนลาภกองลาภกองสักการะเนี่ยท่านไม่ยินดียินร้ายนะครับ ท่านท่านเนี่ยคือเป็นมูล นะ เหยียบ ก็ไม่เหม็นเหยียบติดเท้านี่ก็ไม่เหม็น เพราะพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านแยกออก ท่านเข้าถึงธรรมท่านรู้ว่าจิต เห็นกองทอง เห็นกองเพชรเห็นกองเงิน เป็นสิบล้านในกระสอบอย่างเงี้ย นี่คือนี่คือมูลนี่คือ ขยะ เหยียบนั่ง ก็ไม่ติดมือติดเท้าท่าน เพราะว่าท่านรู้ว่านี่คือไม่ใช่สุขที่แท้จริง เมื่อเราคิดแล้วเนี่ยถ้าเราปรุงแต่งว่าเรา อยากมี รถงามอยากมีบ้านใหญ่โต นั่นแสดงว่าจิตเริ่มมาปรุงแต่ง ปรุงแต่งแล้วเนี่ยมันก็จะไหลไปตาม จิตที่คิดได้ เมื่อจิตที่จะคิดได้ก็ไปแต่งด้วยรูป ก็คือขันธ์ทั้งห้าให้ขยับตาม ขันธ์ทั้งห้าขยับตามแล้ว ก็ทำให้การลุ่มหลง จิตที่ประกอบด้วยโทสะโมหะ ก็จะตามมา โทสะ โกรธปรุงแต่งโมหะลุ่มหลงโลภะ ความโลภ พอกพูนจิต ไม่ให้รู้ว่าการที่จะบรรลุเนี่ย ต้องทำยังไง ดังนั้นเมื่อเราเห็น เห็นเขาถวายเงินสิบล้าน เราอ่ะ ดังที่พระยามหาได้กล่าวมาเราเราเป็นชาวบ้าน ทำไร่ทำสวนทำนา ขับรถส่งของโน่นนี่นั่นเหมือนพระใหญ่มหาเนี่ยเราก็อยู่ที่บ้านแต่เรารู้เราปฏิบัติ อยู่ที่บ้านรู้ว่าตอนนี้เราเป็นอะไรทำอะไรรู้ขณะจิตที่มันเกิดขึ้นเข้าถึงร้อนหนอ ร้อนอาการร้อนนี่คือการรับรู้รับรู้ด้วยตา เมื่อรับรู้ด้วยตาแล้วส่งลงมายังที่จิต จิตก็รู้ว่า ร้อนเพราะว่าจิตรู้สึก เมื่อจิตรู้สึกแล้วเจตสิกแล้วก็ปรุงแต่งการร้อนร้อนทุกส่วนของร่างกาย ขันธ์ห้านี่ร้อนทุกส่วนของร่างกายแล้วก็ รู้ว่าทุกส่วนของร่างกายนี่มันปรุงแต่ง แล้วเข้าถึง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปชั่วขณะ ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนนี่คือสภาพธรรมที่เกิดขึ้น นะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวต่อในคลิปถัดไป เดี๋ยวพ่อใหญ่มหาจะให้ดูองค์นี้นะครับองค์ขาวงาช้างนี่นะครับ เป็นเช่นไร เห็นไหมครับพระพักตร์เนี่ยเป็นผลมะตูมเลยทีเดียว ซุ้มระฆังนี่ซุ้มเรือนแก้วเนี่ย แตกออก เหมือนงาช้างที่แตกนะเพื่อนๆองค์นี้แล้วก็ขาวงาช้างจริงๆนะ ให้ดูด้านข้างนะครับ ให้ดูภาพรวมก่อน เห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆใกล้ๆท่านเนี่ยเป็นยังไง ใกล้ๆก็คือ ก็ไม่ได้กล้องขยายใหญ่โตมากมายนะครับกล้องแบบบ้านๆนี่นะ ส่องแล้วให้เราเห็นสภาพที่เกิดขึ้น ก็ให้เราเข้าใจสภาพที่เราเห็นนะ ว่า พระแท้เนี่ยแท้ยังไง แท้ยังไงเพื่อนๆไม่ได้ไม่ได้แท้ที่มือเซียน หรือ พ่อใหญ่มหาไม่มียศไม่มีตำแหน่งถือพระองค์นี้ถือพระแท้นี่ไม่ได้เป็นพระแท้เลยนะ ขณะเดียวกันพวกเซียนพวกที่เป็น ตั้งตนว่าเป็นเซียนเนี่ย แล้วก็มีอำนาจทางสื่อเนี่ย จับพระปลอมมาเนี่ยเวลาเขาพูดว่าองค์นี้แท้ก็แท้เลยนะ เพราะนั่นแหละคือเราเราไปยึดติดในภาพเหล่านั้น เราไม่ได้รู้รู้ลึกรู้แจ้ง รู้จริงว่า พระแท้นี่ประกอบด้วยอะไรเห็นไหมครับเพื่อนๆถ้าเรารู้ว่าพระพระจริงเนี่ยประกอบด้วยมวลสารประกอบด้วยรูปแบบประกอบด้วย การสร้างเป็นแบบไหน เราก็จะเข้าใจ นี่คือด้านหน้าท่านนะ เป็นพิมพ์ไม่นิยมพิมพ์ไม่ต้องการพิมพ์ไม่เล่นหาก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าถ้าเรารู้แล้วว่าเราอยากจะครอบครองพระแท้สักหนึ่งองค์เนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องขายได้นะไม่จำเป็นต้องขายได้แต่รู้เพียงว่า พระนี้แท้แน่นอนด้วยองค์ประกอบดังที่พวกเราทราบกันมาดังที่พระมหาพูดมาเยอะหลายคลิปแล้ว เรามาดูด้านในซุ้มระฆังเป็นไงเพื่อนๆเนี่ยคือด้านในซุ้มระฆังคือการแตกของท่านเนี่ย เนี่ยเหมือนปอปลาไหมครับดูเนื้อท่านเนี่ย ขาวงาช้างอะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยปลายยาวปลาย เหมือนปอปลานะครับเพื่อนๆเนี่ยปลายหางท่านยาวขึ้นเลยทีเดียว เราก็จะเห็น การปริออกการแตกออกของท่านแต่ละจุดเนี่ย สวยงามนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ความงามที่เป็นธรรมชาตินี่ดูหลุม ดูการแตกออก เรามาดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูครับ คราบน้ำว่านนะเห็นไหมครับการแตกการปริออก แต่ละจุด คือถ้าเราตั้งใจว่าเราอยากจะครอบครองพระแท้ เราศึกษาว่าพระแท้เนี่ยควรจะมีองค์ประกอบเช่นไรแบบไหน นะครับเราไม่ต้องไปตามตามสื่อตามคำบอกเล่าของคนที่เขามีหน้าที่ขายพระนะ การขายพระนั่นแหละคือการธุรกิจการทำการค้าคือการทำธุรกิจ เพื่อนๆต้องเข้าใจ กลยุทธ์ในการค้าขาย ดังนั้นจะให้เขา มีความซื่อสัตย์ เป็นไปไม่ได้นะ การค้าขายต้องมีเล่ห์เหลี่ยมเยอะเราต้องเข้าใจสิ่งนี้ ทีนี้เมื่อเราดูเป็นไงเพื่อนๆอย่างเงี้ย ความงามที่เกิดขึ้นเห็นไหมครับ ความงามที่เกิดขึ้น ดังนี้เมื่อเมื่อเราเห็นอย่างเงี้ยรู้อย่างเงี้ย พระที่คนอื่นเขาไม่มองคนอื่นเขาไม่เล่นคนอื่นเขาไม่จับเนี่ย คนที่เขามีองค์ความรู้เขาจับเลยนะเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆดูตามร่องเลยไหมครับ การซึมการออกการปริออกของของเนื้อพระเนี่ยจะมีน้ำว่าน คราบน้ำมันตังอิ้วซึมออกมาตามร่องตามหลืบต่างๆเห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยตามร่องตามหลืบต่างๆ เราก็จะเห็นพวก เนื้อเกสรผงเกสรรีบระยับผุดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยพ่อใหญ่มหาเจ็บนะพ่อใหญ่มหาเจ็บเลยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย คล้ายๆกับเม็ดดำเล็กๆเนื้อผงเกสรนะครับติดอยู่เนี่ยคราบแคลไซต์คราบอนาคอไนท์เนี่ย เพื่อนๆดู คราบน้ำว่านนะครับเรามาดูด้านหลัง เห็นไหมครับด้านหลังเพื่อนๆดูสิครับ เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเขาไม่เป็นโทนสีเดียวกันหรอกครับเนี่ยการปริออกการแตกออกของท่าน ก็มาแบบธรรมชาตินะ เห็นไหมครับ แตกรายงาเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยแตกรายงา เห็นไหมครับ แตกรายงา เส้นแต่ละเส้นจุดแต่ละจุดเนี่ยงดงามเป็นธรรมชาตินะเพื่อนๆเนี่ยเราจะเห็นคราบน้ำว่านคราบน้ำมันตังอิ้วนี่ไหลไปตามรอยปีออกรอยแตกออกเห็นไหมครับ องค์นี้พ่อใหญ่มหาเจาะพิสูจน์ในน้ำขมิ้นแล้วนะครับตรงนี้มวลสารท่านหลุด พ่อใหญ่มหาก็เอาขมิ้นลงเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ปรากฏว่าเหลืองนะเพื่อนๆนี่ เหลืองนะครับตรงนี้เป็นเป็นเป็นหลุมเล็กๆนะ ท่านหลุดออกนะพ่อใหญ่มหาก็เอาขมิ้นลง เห็นไหมครับนี่เรายังเห็นคราบน้ำว่านยังซึมออกมาจากเนื้อด้านในพระเป็นสิ่งที่แปลกมากแต่จันนะเพื่อนๆจะมีจุดที่แตกออกให้เพื่อนๆได้ดูนะ เนี่ย อันนี้ท่านแตกมาตั้งแต่แรกของท่านนะ เพื่อนๆดูดูรอยแตก ปูนเปลือกหอยนี่ขาวเลยนะเพื่อนๆขาวดังสำลีเลยนะปูนเปลือกหอยเนี่ย นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ พ่อใหญ่มหาก็เอาขมิ้นลงแล้วนะครับองค์นี้ เหลืองนะครับ นี่คือเม็ดพระธาตุนะเพื่อนๆในเม็ดนี้ เราดูด้านข้าง ด้านข้างก็สวยงาม เป็นลักษณะการ การปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับนี่เพื่อนๆดูนะครับ เป็นลักษณะการปาดจากด้านหน้าไปด้านหลัง เราเห็นนี่คือเม็ดเทาเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทาครบนะครับนี่ เม็ดเทาเราเห็นคราบ แคลไซต์ขึ้นเห็นไหมครับเนี่ย ตามหลืบ เราดูด้านข้างให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ